แฟนๆ ชาวแบรดบอยนะครับ อยากให้อแมนด้าเนี่ยเขาโชว์ทำอาหาร เฮ้ยโอ้ยเฮียแป๊บแป๊บอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ sorry หนึ่งหกแปดหก
I told you he's always cheating.
อรุณสวัสดิ์ครับผม สวัสดีชาวแบดบอยทุกคนนะครับ ก็ผมเพิ่งตื่นครับผมแล้วก็พอมานั่งคิดคิดดูแล้วนั่งอ่านคอมเมนต์ชาวแบดบอยเมื่อคืนนะครับ ก็หลายๆคนก็บอกว่าอยากให้เมียผมอยู่ในรายการด้วย อยากให้ทำกิจกรรมกัน อยากจะให้ทำกับข้าวโชว์หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยทำอะไรกับคุณภรรยาบ้างนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ทำกิจกรรมหนึ่งวันกับคุณภรรยาชาวสวีเดนนิดนึงดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน คุณภรรยาไปไหน คุณภรรยาไปเตรียมตัวแล้ว ตอนนี้เขาไปอาบน้องอาบน้ำแล้วนะครับ เพื่อที่จะถ่ายแบรดบอยสำหรับคลิปนี้นะครับ เอ้า มาดูแล้วกันนะครับ ว่าคลิปนี้เนี่ย ผมกับภรรยาจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาต โอ้ย โอ้ย ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับ ไป ไป ไปดูผมอาบน้ำกันดีกว่า Where are you, Amanda? Hello. Good morning. Are you ready? Ready. I'm shower first นะ โอเคโอ้ยพร้อมแล้วเมียผม ฮัลโหล วงการบันเทิง นี่ ตั้งกล้องด้วยเว้ย ตั้งกล้องใส่ไวเลสก็มา อ่ะ เริ่มต้นด้วยล้างหน้าแล้วกัน เฮ้ย ขอยืมผ้าของเมียหน่อย โอ้ยตายแล้ว แหววมากเลยแหววล้างหน้าครับ เริ่มต้นด้วยล้างหน้า ก็จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมกันแบบว่าเราจะเป็นกิจกรรมที่ทำกันสองคน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยถามผมแบบมาเยอะมากในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะวันนี้จัดให้แล้วกันซึ่งอย่างที่บอกไปครับ คือภรรยาผมเนี่ยเขาเป็นชาวสวีเดนใช่ไหมครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอะไรที่แบบแฟนผมทำแล้วกันอ่าล้างหน้าเสร็จแล้ว
Don't forget to use this one today.
อะไรจ๊ะ
U F O.
อ๋อ U F O What you feeling after you use this one?
Good?
Good?
Yeah. I have a little bit oily skin, so this one helped to remove the oil.
โอเค นี่ผลิตภัณฑ์ครับจากสวีเดนฮะภรรยาของผมเนี่ยเขาจะเชื่อมั่นของสวีเดนพอสมควร นี่ก็เป็นหนึ่งสวีเดนแรกของกิจกรรมวันนี้ นั่นก็คือเครื่องมาร์กหน้า ยู เอฟ โอ Smart Mask ก็เดี๋ยวเรามาใช้กันว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันจะทำงานแบบไหนกันนะครับ Can you spell for me? This one is uh, แผ่นมาร์กอะแผ่นมาร์กอะ
Hmm?
How to call this one? <laughs> แผ่นมาร์กอะ <laughs> เหวอไปเลย แผ่นมาร์ก How to call this one?
What? Matte Maniac.
คือคือถ้าจะเป็นคนไทยสไตล์นะ ไทยสไตล์ก็บอกว่า Matte Maniac ง่ายๆ เขาก็จะเป็น Matte Maniac
Maniac.
Matte Maniac นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ Matte Maniac ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมมาร์กไป สอง ครั้งละ ลืมเลยวันนี้เมียมากำชับเลยว่าต้องทำหน่อย วันนี้เราจะถ่าย Youtube กันมันต้องรอนิดนึงนะครับ เริ่มขั้นแรกของเราเลย เปิดแอปพลิเคชันของ FOREO ผมได้ sync ไปเรียบร้อยแล้ว FOREO สีชมพูนี่นะครับ นี่เปิดมา มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม FOREO สวีเดนเห็นไหมวันนี้ธีมสวีเดนนะ ภรรยาก็เป็นคนสวีเดน ผลิตภัณฑ์ก็สวีเดน อะไรก็สวีเดน อันนี้ผม <laughs> ผมเรียกดูเหมือนตอนนี้คุณภรรยาจะฆ่าผมนะครับว่าเธอเป็นบ้าอะไรยามเช้า โอเค ผมเลือกนี่เลย ยู เอฟ โอ เครื่องนี้คือ ยู เอฟ โอ Smart Mask แล้วก็ก็คือ Start นะครับ เขาให้ Connect กับอันนี้เข้าไป Place five second แน่ลิงก์แล้วครับ เราเลือกเป็นแบบ daytime แล้วกันนะ นี่ daytime เห็นไหมปั้งกด start สแกน ผมต้องสแกนก่อนเพราะเขาจะมี คิว อาร์ code ตรงนี้ แล้วเขาจะได้รู้ว่าเราใช้แผ่นมาร์กเนี่ย นี่ เนี่ยแล้วเครื่องเขาก็จะคุยแอปพลิเคชันก็จะคุยผมขอลดเสียงหน่อยแล้วกันก็คือจะบอกว่าสูตรนี้เนี่ยนะมันเป็นสูตร Matte Maniac โอ้โหเรียกยากมากคือผมจะใช้สูตรนี้คือสูตรนี้เนี่ยเก้าสิบวินาที สูตรนี้มีสารสกัดจากอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็มี charcoal charcoal เนี่ยช่วยเรื่องของความมันบนใบหน้าใช่ไหม oily ใช่ไหมน้ำมันบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดูดสิ่งสกปรกที่อยู่บนใบหน้าเนี่ยออกมา และสารสกัดอีกตัวนึงก็คือ Snow Lotus ซึ่ง Snow Lotus เองเนี่ยจะช่วยบำรุงผิวนะครับแล้วก็กระชับรูขุมขนเนี่ยให้เล็กลงนะครับซึ่งสูตรนี้เหมาะกับผู้ชายมากอ่ะลุยกันดีกว่าว่าทำยังไงบ้างนะครับ ต่อไปนี้นะครับเราก็ฉีกซองนะครับชวบแวบเราก็จะได้แผ่นแบบนี้ออกมาครับ นี่นี่คือแผ่นมาร์กนะครับแผ่นมาร์กนะครับเราก็เอาไปประกบลงที่เครื่องครับเอาไปประกบลงที่เครื่องแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดด้วย attachment ring นั่นเองนะครับประกบมันลงไปแบบนี้ฟ้าบฟ้าบ นี่เมียก็ไปเตรียมตัวต่อนะครับเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าไอ้บ้านี้มายืนทำอะไรก็ ไม่รู้นะ ครับ
You know how to do, right? No need me.
Yeah โอเค
Okay.
โอเค <laughs> ไปแล้วนะฮะก็จะเป็น feel ศิลปินนิดนึงนะครับคือแต่อย่างนี้ผมมีสูตรของผมแบบนี้เว้ยก็คือว่ามันจะมีครีมต่างๆที่มันอยู่ในในซองเนี้ยผมอะเสียดายมันมากผมก็จะพยายามบีบมันออกมาแล้วก็มาทาหน้าก่อนก่อนที่เราจะเริ่มมาร์กนะเพราะว่าไอสารสกัดทั้งหลายมันอยู่ตรงนี้เว้ยคุณคุณมันอยู่ตรงนี้เว้ยซึ่งแบบมันทำให้เราจะมีสารสกัดเยอะแยะมากมายเลยที่มาแบบมาอยู่บนใบหน้าก่อนก่อนเราจะใช้เครื่องนะครับอ่ะถึงเวลาแล้ววิธีการใช้ก็คือสตาร์ทนั่นเองนะครับคือเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาจะทำงานแบบสองระบบนั่นก็คือความร้อนและความเย็นนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเครื่องจะปล่อยกระแสความร้อนและแสงสีน้ำเงินออกมาสามสิบวินาทีแรกครับซึ่งความร้อนตัวนี้เนี่ยจะช่วยเปิดรูขุมขนของเรานะครับให้ดึงสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ในใบหน้าของเราเนี่ยออกมาเว้ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องก็จะปล่อยแสงสีฟ้าออกมา นะครับเพื่อที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งจะก่อให้เกิดสิวบนใบหน้าของเรานะครับอืมนี่หลังจากนั้น สามสิบ วินาทีแรกผ่านไป หกสิบ วินาทีหลังครับเครื่องก็จะเปลี่ยนจากความร้อนเป็นความเย็นนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยกระชับรูขุมขนของเรานะครับทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยเล็กลงนะครับและสักพักหนึ่งนะครับเครื่องก็จะคอมไบระหว่างแสงสีฟ้ากับแสงสีแดงเข้าด้วยกันซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนซึ่งคอลลาเจนจะช่วยในการลดริ้วรอยก่อนวัยนั่นเองครับแล้วเครื่องก็จะสั่นไปเรื่อยๆคุณผู้ชมเครื่องมันก็จะสั่นสั่นสั่นไปแล้วก็นวดนวดนวดไประหว่างที่เขาสั่นเนี่ยเขาก็ปล่อยกระแส T-Sonic ออกมาซึ่งกระแส T-Sonic ตัวนี้เนี่ยมีเฉพาะในผลิตภัณฑ์ของ FOREO สวีเดนเท่านั้นนะไอกระแส T-Sonic มันช่วยเรื่องอะไรมันช่วยในเรื่องของการผลักสารอาหารต่างๆที่อยู่ในมาสของเราเนี่ยนะครับเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้นและยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตอีกต่างหากนะครับตอนนี้เราก็นวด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 ไปนะครับเก้าสิบวินาทีเท่านั้นเองครับก็ทำให้เรามาร์กหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จบวู้ก็ตบนิดหน่อยเนี่ยมันแค่นี้เองอะที่สำคัญง่ายมากครับพอเสร็จแล้วเราก็ดึงแผ่นมาร์กทิ้งเว้ยแผ่นมาร์กนี้แล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ล้างล้างได้เลยไม่ต้องกลัวมันช็อตนะมันไม่ช็อตครับล้าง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 แล้วก็ใส่แหวนวงแหวนลงไปปั้งแล้วก็วางไว้แค่นี้จบเรียบร้อยผลิตภัณฑ์ล้ำสมัยสำหรับคนที่มีรสนิยมอย่างเราแค่นี้ครับอย่างที่ผมบอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับใครหลายๆคนที่ดูแลผิวหน้าของตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเท่านั้นนะจริงๆอ่ะผมให้ความสำคัญเท่ากันเลยเพราะหน้าของคนเราเองเนี่ยเห็นป่ะเฮ้ยหน้าใสว่ะเฮ้ยหน้าใสมากเลยอ่ะจริงๆแล้วผมบอกว่าการใช้ไอ้ตัวนี้เนี่ย ยู เอฟ โอ Smart Mask เนี่ยนะครับคือไม่จำเป็นจะต้องแบบเสียเวลาเยอะแยะมากมายใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปตอนนั้นว่าบางคนเนี่ยใช้มาร์คทีเนี่ยต้องเสียเวลา สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีในการมาร์คและส่วนใหญ่จะไปมาร์คเฉพาะตอนกลางคืนด้วยเพราะว่ากลางวันแบบนี้เนี่ยใครจะไปมาร์คไว้ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันต้องมีงานเร่งรีบที่จะต้องไปทำไงแต่ใช้เครื่อง ยู เอฟ โอ ตัวนี้เนี่ยเก้าสิบ วินาทีและบอกได้เลยนะคนที่ชอบไปแบบเออเขาเรียกว่าอะไรสถาบันเสริมความงามคือจริงๆมันก็ไปได้เพราะไอ้ตัวนั้นเขาก็มีเครื่องที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมแต่การที่เราแบบจะอยู่บ้านแบบนี้แล้วก็มาร์กเองได้แบบนี้นะครับและยังมีการใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาทำให้สารสกัดต่างๆที่อยู่บนแผ่นมาร์กเนี่ยลงไปที่ผิวหน้าเราได้ดีขนาดนี้ผมว่าเนี่ยมันตอบโจทย์ตอบโจทย์ชีวิตคนรุ่นใหม่จริงๆนะครับก็ลองดูแล้วกันผมว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างสวีเดนวันนี้ที่ผมพามาบอกกันนะครับก็ไปลุยทำอย่างอื่นต่อแล้วกันนะครับไปภรรยารอแล้วอแมนด้า where are you อ้าวหนีไปแล้วว่ะ พร้อมแล้วครับผมมาแล้วเป็นไงเป็นไง <laughs> เข้าธีมวันนี้ธงชาติสวีเดน <laughs> มันเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค นี่เป็นไงเสื้อ match ป่ะ match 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 อันนี้ดีไหมฮะ อันนี้เหมือนเราอยู่ในรายการแบบ Bradboy เลยนะ จะเป็นการแบบรีวิวอาหารกัน ซึ่งมีแฟนๆ ชาว Bradboy นะครับ ก็อยากให้อแมนด้าเนี่ยเขาโชว์ทำอาหารว่าวันนี้ทำอะไรครับ
Pancake.
แพนเค้กนะครับ ก็ถือว่าเป็นแพนเค้กแบบสไตล์แบบสวีเดนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแพนเค้กสวีเดนกับแพนเค้กบ้านเราเนี่ยต่างกันเลย เพราะจริงๆแล้วก็เลยอยากจะให้เขาทำเมนูนี้เนี่ยให้กับคนดูได้ดูกัน ซึ่งแพนเค้กของสวีเดนเนี่ยมันคล้ายเครปเว้ย How to make it? How about the recipe ingredients?
Oh, it's easy. Just milk, flour, egg, salt, and butter.
How much for milk?
Oh no, I can't say it's secret.
โอ้โห เป็นความลับสุดยอดด้วยจริงหรือเปล่า <laughs> แต่คือเนี่ยถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยการทำแพนเค้กเขาเนี่ยมันไม่เหมือนแป้งที่แบบเขาทำแบบแพนเค้กอีกแบบหนึ่งอะนะถ้าเป็นเป็นแพนเค้กอีกแบบหนึ่งอะผมจะพูดยังไงดีว่าวิธีการทำเนี่ยโอ้ยกูจะใส่ไปทำไมเนี่ย <laughs> อยากจะเข้าธีมเหลือเกิน แล้วก็คือมันจะ
Can you move your toys too?
ฮะอะไรนะ
Can you move your <laughs> toys too? Out from the kitchen.
เขาให้ผมยกของเล่นผมออกครับผมผู้เท่าเต่าของผม
เป็นปัญหาแล้ว
เป็นปัญหาระดับชาติอีกแล้วอะ Seriously?
It's a kitchen. It's not for toys. You have your toy area already.
เอาออกก็ได้วะ
Please.
Move to where? Table?
Outside the house. <laughs>
Oh.
Okay, that's it. And then you have to let it sit for a while, ten minutes. So now we can't do anything. You can make some tea for me.
โอเค แล้วตอนนี้ผมรอทำชานะครับ โอเค two bag
Yeah.
for a gray นะ อุ้ย ป้ายแบดบอยร่วงอ่ะ โอ้ย ก็เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไป
อุ้ย
ฮะ
What?
โอ้โห <laughs> คือนางบ่นคือคุณภรรยาผมเนี่ยเขาบ่นว่าแบบว่า เอ้ยทำไมชื่อแบดบอยอ่ะทำไมทำไมไม่ทำซองอ่ะ
You're not oily anymore because you used the U F O, right? Can't stick it.
โอ้โห เป็นไงล่ะ ใช้ ยู เอฟ โอ เขาบอกว่าหน้าไม่มันแล้ว ก็เลยแปะไม่สนิทอย่างนี้ <laughs> เขานี่เมาก่อนเมาก่อนจริงบอกชวนเขามาทำแบดบอยใช่ไหมแล้วเขาก็เนาะเขาไม่ได้ยินชวนเขามาทำแบดบอยแล้วเสร็จทีนี้ก็บอกว่าเอ้าก็แบดบอยมันชื่อผมไม่ใช่เหรอทำไมผมไม่ทำคนเดียวอ่ะทำไมไม่ทำเหมือนนุ่นหลุยเขาอ่ะนุ่นหลุยเขาแบบสองคนนะทำไมไม่เปลี่ยนชื่อเป็นแบบอแมนด้าบอยหรือว่าอะไรอย่างนี้ ผมก็แบบโอ้โหตึงเลยครับ ตึงโป๊ะแอะแอะ <laughs> เออผมก็แบบเป็นคนพูดภาษาอังกฤษแบบไม่ค่อยได้ดีมากจริงๆนะอายมากจริงๆเวลาที่จะแบบพูดภาษาอังกฤษออกทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็
เขาจะให้พูดเลยหนึ่งวันได้ไหม
ไม่ได้
เขาบอกให้พี่บอยห้ามพูดภาษาไทยวันหนึ่ง
ขอให้สลับ ไม่ได้ผมพูดกับเมียแล้วเมียรู้เรื่อง
<laughs>
แต่คนทางบ้านน่ะรู้เรื่องกับผมหรือเปล่าแค่นั้นเองผมก็พูดอะไรแบบนี้แหละอายๆไม่อยากโชว์โง่
ก็นี่ไงเขาถึงถามว่าเราเราคุยกันได้ยังไงตอนแรก
ก็คุยกันแบบนี้แหละ คืออแมนด้าเขาจะทำขนมหวานอร่อย หลายๆคนถามว่าใครทำ อะไรอร่อย
And what about my food?
<laughs>
What?
เวลาเขาทำอาหารคาวก็
อร่อยเหมือนกั
<laughs> อร่อยเหมือนกัน
น
ผมเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวกินตีนไก่เว้ยมันโคตรอร่อยเลยอะแล้วส่งรูปตีนไก่เขาดูเขาโกรธผมมากเลยเขาบอกว่าถ้าเขามีลูกนะ อย่าให้ลูกกินตีนไก่เด็ดขาดเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอาหารมีเยอะแยะมากมายทำไมยูไม่ไปกินทำไมยูมากินตีนไก่นู่นนี่นั่นบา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 ก็บอกว่าเฮ้ยก็ทำไมวัฒน
Because you're eating feet. Like, eat my foot.
You know the chicken feet, it's a lot of collagen.
My foot too.
<laughs> Seriously?
Yeah, a lot of collagen.
<laughs>
อันนี้เขาทำให้พี่บอยกินบ่อยไหม
อันนี้ทำบ่อย แล้วเพื่อนมาก็จะทำแต่เพื่อนชอบนะ เขาถึงไม่ค่อยทำอาหารคาวไงเขาทำอาหารหวานดีกว่า เปล่าไม่มีอะไร อ่า
First one is always a fail.
เขาบอกว่า <laughs> อันแรกอ่ะมันจะย่อมไม่ดีเสมอ <laughs> อ่านี่ไง เนี่ยแพนเค้กเขาเป็นแบบนี้มันเป็นแป้งบางๆเหมือนเครปป่ะ เคยเห็นป่ะที่เครปเขาทำหลายๆชั้น แล้วก็ทาเป็นแบบวิปครีมวิปครีมวิปครีมอ่ะ
พี่บอยเป็นคนทำบ่อย
พี่ก็ทำบ่อยนะ ส่วนใหญ่พี่ทำอาหารไทยอย่างที่บอกกับแกงกะหรี่ไก่ เขาชอบลาบไก่มาก This your favorite right? ลาบไก่
Um, one of my favorites, yes.
แล้วเวลาไปกินน่ะ กินอาหารสั่งอะไรมาเนี่ย โอ้โห จานเขาจะเละเทะมากเลย เขาจะแบบเหมือนเข้าเครื่องสแกนว่ามันมีอะไรบ้างในนั้นน่ะ และอะไรไม่ชอบเขาก็เขี่ยทิ้ง เขี่ยเขี่ยเขี่ยเหมือนเหมือนไก่เขาไปคุยอ่ะ
Gossip about me for what? Everyone knows I'm a little bit fussy with the food.
<laughs> เข้าใจหมดเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เขาเข้าใจภาษาไทยมากเขาบอกไปแล้วต้องพูดเร็วๆนิดนึงเขาไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกกระชันนินทาอะไรเขาก็ต้องพูดเร็วๆอย่างเงี้ยเขาต้องไม่รู้เรื่อง เรียบร้อยชิ้นที่สอง Can I make?
<coughs> Oh, sorry. Corona.
เล่นมุกเองว่ะจามเองกลัวตัวเองก็มีว่ะเฮ้ย
I prefer.
อแมนด้าเป็นคนที่แบบชอบกินวิปครีมมาก แต่เวลาที่เขาแต่งหน้าตาออกมา มันจะดูไม่ค่อยน่ากิน
Try.
ท้าลองดูที่เบิกเนตรลองดูทุกคน นุ่มไหมเนี่ย แล้วถ้าเป็นสไตล์ผมอะวิธีการพลิกแพนเค้กผมจะไม่ใช้อันเนี้ยผมก็จะแบบโอ้ยโอ้ยเฮียแป๊บแป๊บอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ sorry sorry sorry
มุกแน่
You know who did the best pancakes in the world?
Your grandma
Grandpa.
อ๋อ คุณปู่เขาเขาบอกว่าเขาทำอาหารได้ทำแพนเค้กได้ดีที่สุดในโลกนี้
ๆโอ้โห
Seriously?
Grandpa?
Yeah.
Yeah.
ทุกคนจริงๆนะ ทุกคนมันแล้วแต่มี story ของตัวเองนะ แต่ละครอบครัวมันก็ไม่เหมือนกันใช่ป่ะอย่างเขาก็มีแบบ story แบบคุณปู่เขาก็ต้องทำมาอย่างเงี้ยเราก็จะมี story ของเราว่าคุณย่าเราเนาะจริง ๆ แล้วเรื่องของบรรพบุรุษเนี่ยมันสร้างให้เราแบบได้มีความจดจำหรือ memory อะไรที่มันแบบจำไปจนมันตายจริงๆนะแม้กระทั่งคนคนนั้นมันจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ยังมี memory ที่ดีเนาะ good memory กูกระชากเข้าอะไรเนี่ยดราม่าอะไร เรียบร้อย my style วู้ฮู้ไป เอาขอชิมหน่อย สไตล์สวีเดน เครปเครป
No, it's pancake.
มะพร้าวเครป the best มันจะมี texture แบบหนึบๆหน่อยเนาะแล้วก็กินกับวิปครีม แล้วก็แยมราสเบอร์รี่ ผมว่าลงตัวมากเลย
It's not sweet.
เพราะว่าเขาไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมกัน จริงๆผมว่าแล้วแต่ครอบครัวมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าชาว Swedish คนอื่นเขาเล่นหรือเปล่าอะแต่ครอบครัว person หรือว่าของแมนด้าเขาเองอะเขาอยู่บ้านกันเขาจะเล่นแบบเพื่อของเล่นพวกเกมพวกนี้เขามีความรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบคนในครอบครัวมันสามารถได้คุยกันเว้ย อันนี้คือเกมเศรษฐี ใครจำเกมเศรษฐีได้ป่ะที่แบบว่าซื้อบ้านซื้อโรงแรมใครมาตกที่เราเราก็ต้องไปจ่ายค่าเช่าให้เขาอะแต่อันนี้มันเป็นเกมของฝรั่งเว้ยชื่อว่า Game of Thrones เว้ย Monopoly ตัวนี้แต่วิธีการเล่นมันคล้ายกันเลย เป็นเกมเหมือนกัน ตัวนี้เล่นได้ถึง สอง คนถึง หก คน Who gonna win? Me. It's me.
It's not.
It's me. I gonna win for sure. อ้าวโอ้ยอะไรดับฝันน่ะ โอเค แต่วันนี้เราจะเล่น Skip bo กันนะครับ จริงๆ Skip bo ถ้าใครเคยเล่น Uno Uno กับ Skip bo เนี่ยคนผลิตและคนดีไซน์เกมนี้มาเนี่ยคือคนคนเดียวกัน วิธีการก็ต้องทำทำยังไงก็ได้ให้ไพ่ในกองนี้หมด ถ้าไพ่ในกองนี้หมดนี่คือเป็นผู้ชนะ You have one.
No.
I don't have to. ผมมี ผมก็ลงตรงนี้เพื่อเอาไพ่ในมือของผมเนี่ยให้หมดโดยเร็ว คืออย่างนี้ ผมก็มีตึ๊กตึ๊กเอ้ยสาม
Hey.
อย่างนี้ได้ แล้วก็ผมมีหนึ่งเว้ยจั่วขึ้นมาได้ อย่างนี้
What?
<laughs> แล้วผมก็ทิ้ง โอเค ตอนนี้ทำยังไงก็ได้เพราะอยากให้เก้าตัวนี้มันหลุดออกไปเพื่อที่จะจั่วใบใหม่ขึ้นมาแปดอย่างเงี้ยถ้าถ้าอย่างงี้ใช่ไหม
No. ไม่ได้ See? Cheating.
<laughs> เนี่ย Skip bo แทนเลขอะไรก็ได้ จบกองนี้ และเราก็มีเพิ่มขึ้นมากองหนึ่งตรงนี้ได้ใหม่
It's hot a bit. Can you get the A C remote? Enough.
สั่งทุกอย่าง สั่งเป็นแบบ โอ้โอ้เจ็บ ใส่ไปนี่
No.
ไม่มันต่อแปดไง you ต้องต่อแปดแล้ว
No.
I จะได้ต่อเก้าได้ ถ้า you รัก I จริง you ต้องทำเพื่อ I ได้นะ
Not now. Serious game.
แขน
ไม่ได้
สิบอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะสิบมันอยู่บริเวณแรกหนึ่งหกแปดหก
I told you he's always cheating.
It's not my fault.
You always do like this.
You open your card.
No, I didn't. นิสัยไม่ดี
สังเกตนะเวลาเล่นไพ่อะเขาจริงจังมาก จริงจังกว่าถ่ายแบดบอยอีก เฮ้ยหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดอะไร What the hell?
เฮ้ยพูดไม่เพราะ
อืม
Hello
What?
อันนี้ bad luck ไงมอบความโชคร้ายเขาก็ต้องข่มเขาไว้ก่อน
See, this is real.
นี่คือความจริงเหรอ
Yeah.
อ้าวสามสี่ห้า อันสุดท้ายนะครับ นี่ก็จะโผล่มาปุ๊บผมชนะเลยนะครับเฟนเฟนเฟนคือเนี่ยผมก็เลยจะบอกว่าคือเล่นกี่ครั้งผมก็ ผมก็ ผมจะชนะ ตลอด
You always cheating.
No ผมไม่ได้โกง ผมไม่ได้อะไรเอาใครเห็นผมโกง ไม่มีผมไม่ได้โกงอะไรเลย จริง
Play again.
No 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 ไม่ได้แล้วเนี่ยก็ชอบเป็นแบบขัดใจพอแพ้ไม่ได้เลยนะ อย่างเงี้ยทุกทีเลย ไม่ยอมไม่ยอม นี่ก็เป็นกิจกรรมที่แบบใครหลาย ๆ คนอยากดูกันนะครับสำหรับ Bradboy ก็หนึ่งวันกับภรรยาจริง ๆ ก็อันนี้ถือว่าเป็น
Like.
ชนะเว้ย อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมสวีเดนที่พอแล้ว
You wanna play?
enough ชวนเล่นตลอดบางทีก็เหนื่อย
You never play with me.
Hey I play with you ก็เป็นกิจกรรมที่ทำแบบอย่างนี้แหละ ก็วันหนึ่งก็ถ้าเราอยู่บ้านกันเราก็จะเล่นของเล่นกันอะไรแบบนี้ แล้วก็ทำกับข้งกับข้าวกินกัน ก็เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปทำแกงกะหรี่ไก่ฝีมือผมให้กินกันเพราะว่าเขาชอบกินแกงกะหรี่ไก่ฝีมือผมมาก และให้เขาทำลาบไก่ด้วย Next time you can make ลาบ chicken ลาบ next time โอเค ข้างหน้านะจ๊ะ ข้างหน้านะจ๊ะ รับปากแล้วนะจ๊ะ You say yes already for next time <laughs> ก็นี่ก็คือเป็นกิจกรรมตั้งแต่เช้าเลยก็เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์จากสวีเดนนะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นของที่แบบอแมนด้าเขามาแนะนำให้ผมใช้อะไรเงี้ยใครที่สนใจเนี่ยผมว่าไอ้เครื่องเอ่อ FOREO ยู เอฟ โอ Smart Mask เนี่ยฮะได้ผลดีทีเดียวเชียวใช้เวลาแค่ เก้าสิบ I'm right or not? Smart Mask
Mask.
Mask Smart Mask
Mask.
Mask โอ้ยเครื่อง ยู เอฟ โอ ของ FOREO ไปดูแล้วกันของสวีเดน ถ้าใครแบบสนใจเนี่ย ผมปล่อยลิงก์ด้านล่างไว้เลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ไปลองสั่งดูนะครับ ที่สำคัญคือผมอยากจะบอกว่ามันต้องใช้อาทิตย์หนึ่งสัก สองสาม วันนะผมว่าการใช้ใช้ของพวกนี้ต่อเนื่อง มันจะทำให้ใสขึ้นและได้อย่างสิ่งที่ต้องการนะเร็วขึ้น ฝากด้วยแล้วกันครับ วันนี้จะแบบ crazy สวีเดนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นธีมของวันนี้
เอาใจ
และจบท้ายด้วยกิจกรรมยามว่างสำหรับครอบครัวแมนด้าเองที่เขาจะอยู่ด้วยกันวันวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าลองเอาไปเล่นดูก็ได้นะ Skip bo อะไรเงี้ยไม่มีการพนันนะจ๊ะ ท้ายที่สุดแล้วผมชนะคุณผู้ชม
ต้องได้อะไรไหมคะผู้ชนะ
I win I have to get something
Because you cheat.
ไม่ผมไม่ได้โกง หอมทีก็พอ อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับ ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเขาสัญญาแล้วเขาจะทำลาบไก่ให้ดู วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวยๆนะคะ ก้มหัวด้วยก้มสวัสดีค่ะอะไรอย่างงี้นะสวัสดีค่ะ
ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆ